สิวจากหน้ากากอนามัย ป้องกันและดูแลอย่างไร มาฟังคำตอบจากหมอเหมี่ยวกันนะคะ ในช่วงที่เรายังต้องใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่เป็นประจำ หลายคนนะคะอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับสิวขึ้นบริเวณคาง แนวกราม หรือว่าแก้มนะคะ ซึ่งสิวลักษณะนี้เนี่ยเกิดจากการเสียดสีของแมสกับผิวหนัง ทำให้ผิวมีความระคายเคืองนะคะ ร่วมกับความอับชื้นแล้วก็การสะสมของเหงื่อกับน้ำมันที่อยู่ใต้หน้ากาก ทำให้รูขุมขนอุดตันแล้วก็อักเสบได้ง่ายค่ะ ซึ่งวิธีป้องกันเบื้องต้นนะคะ คือหมอแนะนำให้เลือกใช้หน้ากากอนามัยที่ทำจากวัสดุที่นุ่มนะคะ ซึ่งจะอ่อนโยนต่อผิวมากกว่าค่ะ แล้วก็ควรเปลี่ยนหน้ากากอนามัยเมื่อรู้สึกว่ามีความชื้นบริเวณหน้าแล้วนะคะ หากเป็นหน้ากากผ้านะคะ ควรทำความสะอาดทุกวันด้วยผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ พยายามลดการแต่งหน้าหนาๆบริเวณใต้หน้ากาก หรือถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ย ก็อาจจะพักการแต่งหน้าบริเวณนั้นไปก่อนเลยค่ะ หลังถอดหน้ากากนะคะ ควรทำความสะอาดผิวหน้าอย่างอ่อนโยน แล้วก็ให้ความสำคัญกับการบำรุงผิวเพื่อเสริมความแข็งแรงให้เกราะป้องกันผิวของเรานะคะ อย่าลืมติดตามสาระและเรื่องราวดีๆ จาก Kanwara Clinic ในคลิปถัดไปนะคะ